วันนี้นะคะช่อง Cherry Happy มีพาทุกคนมาอัปเดตดอกไม้สดนะคะ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับดอกไม้สดนะคะของร้านดอกไม้พรพรรณค่ะ โอ้โห มากันใหม่ๆเลยนะคะ จากสวนเพิ่งมาถึงเมื่อคืนตีห้าเลยนะ ส่งตรงมาถึงพิษณุโลกนะคะ ถ้าไหนอยากได้ดอกกุหลาบจัมโบ้สวยๆแบบนี้นะคะ ทุกดอกคือแบบจัมโบ้มากแล้วก็ก้านยาว ก็สั่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้นะคะในคลิปนะคะอุ้ยตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นนะคะตู้เย็นนะทุกคนจ๋าเป็นตู้เย็นที่แบบใหญ่มากเลยนะคะ เป็นตู้ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดกัน อันนี้เป็นช่อที่ขายดีที่สุดเลย ในตู้นี้ทั้งหมดจะเป็นดอกไม้สดนะคะ ตรงนี้หนึ่งร้อยบาททุกคนค่ะ ด้านในนะมี โอเอซิส ด้วยถ้าใครสั่งไปก็คืออยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะคะ หลังจากวันที่เราให้นะคะ นี่เลยสวยมาก อันนี้เราจัดให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนนะคะ อยากส่งในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มีบริการส่งด้วยสามารถทัก inbox แล้วก็โอนเงินเพื่อยืนยันนะคะ อ่า แจ้งช่วงเวลา เพราะว่าเราต้องมีการล็อกช่วงเวลาด้วยเนาะทุกคนค่ะ นี่เลยอุ๊ยสวยมากเลยนะคะ ช่อหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นไม่มีขึ้นราคานะจ๊ะราคานี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มสวยค่ะ สั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ค่ะ ออกมาด้านนอกนะคะ ทุกคนหน้าร้านจะเป็นดอกไม้แห้งทั้งหมดเลยนะคะ หูเมื่อวานยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ท่านไหนอยากได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้แห้งหรือว่าดอกไม้สดนะคะ ก็มากันได้เลยที่ร้านดอกไม้พรพรรณค่ะ